สวัสดีค่ะ นักศึกษากศน.อำเภอวังเหนือทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ใน รายวิชาทักษะการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ โดยครูจิตครูบุษยมาศอินแก้วนะคะ วันนี้เราจะมาในเรื่องการใช้แหล่งเรียนรู้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาดูตัวชี้วัดของเรื่องการใช้แหล่งเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วยอยู่ 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 คือนักศึกษาอธิบายความหมายความสำคัญของประเภทแหล่งเรียนรู้ การใช้ห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้อื่นๆที่สำคัญ รวมทั้งการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ 2. บ่งชี้ข้อดีและข้อเสียของแหล่งเรียนรู้ 3. ปฏิบัติการเรียนรู้กับแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะคะ เนื้อหาในรายวิชานี้เราจะศึกษาอยู่ใน 2 หัวข้อด้วยกันนะคะ 1 คือความหมายความสำคัญ ประเภทแหล่งเรียนรู้ เข้าถึงสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้อื่นๆที่สำคัญ รวมทั้งการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนรู้ของตนเองนะคะ ข้อ 2 ข้อควรคำนึงในการศึกษาเรียนรู้กับแหล่งข้อมูลต่างๆ รวมทั้งนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะ ต่อไปเรามาดูเนื้อหานะคะ ก่อนที่เขาจะเล่าสู่เนื้อหาเรามาดูความหมายของแหล่งเรียนรู้ก่อนนะคะ แหล่งเรียนรู้ก็คือข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศและประสบการณ์ที่สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ และเรียนรู้ได้ตนเองตามอัธยาศัยอย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้นะคะ วิธีการใช้แหล่งเรียนรู้นะคะ มีหลักสำคัญอยู่ 3 ประการด้วยกันนะคะ 1. ผู้เรียนศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้จริง ใช้แหล่งเรียนรู้เป็นสถานที่ฝึกงานของผู้เรียนโดยตรงนะคะ และก็ 3. การนำภูมิปัญญามาสู่การเรียนรู้และเชิญภูมิปัญญามาให้ความรู้ในสถานศึกษานะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนรู้นะคะ ปัจจุบันอินเทอร์เน็ตเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราแล้วนะคะ อินเทอร์เน็ตมีประโยชน์อย่างไรนะคะครูสรุปได้ใน 6 หัวข้อนะคะ ข้อที่ 1 คืออินเทอร์เน็ตช่วยในการสืบค้นข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็การมีจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นวิธีการส่งข้อมูลข่าวสารอีกรูปแบบหนึ่งผ่านทางระบบอีเมลนะคะ การถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปเครื่องหนึ่ง หรือว่าอีกโปรแกรมหนึ่งไปยังอีกโปรแกรมหนึ่งบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะคะ มีการคุยมีห้องสนทนาเป็นวิธีการติดต่อสื่อสารตอบโต้อย่างเป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ 5 มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้เราสามารถ เสพข้อมูลได้อย่างง่ายนะคะ และข้อ 6 ก็คือมีการติดตามข่าวสารข้อมูลของผู้คนสามารถติดตามได้ทุกพื้นที่ที่มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่คือประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อควรระวังในการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อด้วยกันคือ 1. การเก็บเรื่องราวส่วนตัวไว้ไม่บอกใครนะคะ เพราะว่าข้อมูลส่วนตัวโดยเฉพาะชื่อที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ มันเป็นความลับนะคะ ที่ไม่สามารถบอกได้อาจจะมีการโจรกรรม หรือว่าอาจทำให้ผู้ที่ไม่ประสงค์ดี ต้องการข้อมูลได้ข้อมูลของเราได้โดยง่ายนะ ต้องเก็บเป็นความลับนะคะ 2. การตั้งรหัสผ่าน บนโซเชียลต่างๆนะคะ หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ต เราจะต้อง สร้างรหัสผ่านให้คาดเดาได้ยากนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยน รหัส อยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็ ข้อ 3 ก็คือการเสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณนะคะ รูปภาพต่างๆ หรือข้อมูลที่ ปรากฏบนสื่ออินเทอร์เน็ต ในบางครั้งเราจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลให้ถ่องแท้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อหรือว่าจะแชร์ต่อนะคะ ต้องมีสตินะคะ ต่อไปเรามาดูข้อควรคำนึงในการศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่นักศึกษาได้เข้าไปใช้นะคะ ผู้เรียนจะต้องมีความรู้ในเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ ว่าเราจะใช้แหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ย ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องใดบ้างนะคะ เพื่อให้เกิดได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพและมีประโยชน์กับเรามากที่สุดนะคะ ผู้เรียนจะต้องหาแหล่งข้อมูลที่มีเนื้อหาสาระที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดนะคะ เมื่อเราได้รายละเอียดแหล่งข้อมูลแล้ว เราจะต้องเลือกตัดสินใจว่าเราจะใช้ข้อมูล ใดนะคะ เพื่อต้องพิจารณาอย่างถ่องแท้นะคะ และ 3 ข้อมูลที่นำมาใช้ต้องทันยุคทันสมัย และ 4 แหล่งเรียนรู้บางแห่งมีระเบียบกติกา อย่างเช่นห้องสมุดนะคะ ต้องมีการศึกษาละเอียดของแหล่งข้อมูลที่เราจะศึกษาอย่างชัดเจนนะคะ สำหรับการใช้แหล่งเรียนรู้นี้นะคะ ก็ จบได้เพียงเท่านี้นะคะ หากนักศึกษามี ข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ทาง เพจก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ